สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพจสี่สหายนะคะ กับการแชร์มุมมองทองคำนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 13 สิงหาคมนะคะ เมื่อวานเป็นวันแม่ เพื่อนๆได้ไปหาคุณแม่หรือว่าไปสวัสดีคุณแม่กันบ้างไหมนะคะ ส่วนตัวเมื่อวานได้ไปหาแม่มาแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้ไปทำบุญด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ทุกโอเคขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ โอเคมาเรามาดูมุมมองนะคะ ภาพของเมื่อวานกันนะคะ จากทั้งหมดเลยที่ราคานะคะ ชุดนี้เขาไม่สามารถทำ new low ได้ใช่ไหม แล้วราคาก็มาติดอยู่ประมาณแถว area นี้ ขอปรับเส้นก่อน มาติดอยู่ที่ประมาณ area นี้นะคะ ติดอยู่ที่แนวต้านหรือแนว supply ก้อนนี้นี่แหละนะคะ ที่ราคาเนี่ยเกิดการพักตัวนะจากภาพเราจะเห็นว่าราคานะคะมีการพักตัว ยืนเหนือ EMA ได้ 4 ชั่วโมงก็ยืนได้ แล้วเราก็จะเห็นว่าเกิดการพักตัวทั้งหมดนะคะ ปรับตัวลงมายังคงยืนอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ยนะคะ แล้วก็บริเวณนี้เกิดสัญญาณ hidden ด้วยนะทำให้การดันราคาเนี่ยสามารถที่จะดันราคาขึ้นต่อได้จากตามภาพจากที่เราเห็นนั่นเอง ก็เลยทำให้เกิดการเบรกทุกแนวต้านขึ้นมาได้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูภาพปัจจุบันกัน ภาพปัจจุบันนะคะ เราเคลียร์ภาพทั้งหมดเลย จากภาพปัจจุบันมันนะคะ มันก็คือชัดเจนทั้งหมดนะคะ มีมุมมองว่ายังคงดันราคาขึ้นต่อได้ เราจะเห็นว่า EMA ห่างนะคะ ปิดแท่งเขียวเต็มแท่งเลยมันที่แล้ว มุมมองการดันราคาขึ้นต่อนะคะ ยังคงมีอยู่ ต่อมาใน time frame week นะคะ พอเรามาดูใน time frame week ก็เป็นเช่นกันก็คือ EMA ห่างนะคะ ราคาปรับตัวลงมาก็ยังไม่ได้ใกล้ มีโอกาสที่จะดันราคาขึ้นต่อเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราไปดูต่อใน day นะคะ ภาพใน day ตึงๆโอเค ภาพใน day นะคะ เราจะเห็นว่าหลังจากที่ราคาทั้งหมดเกิดภาพของการ sideway ใช่ไหม sideway ดันราคาขึ้นเป็นเทรนได้ แล้วกลับมา sideway อีกรอบสุดท้ายค่ะ เขาสามารถปิดแท่งเทียนยืนเหนือ EMA นะคะ ขึ้นได้แบบดูมีแรงแบบแข็งแรงเลยทีเดียวนะคะ ชุดนี้ก็เลยทำให้มองว่า Day ก็ยังมีโอกาสที่จะดันราคาขึ้นต่อเช่นกันนะสนับสนุนมา3 time frame และทีนี้เราไปดู 4 ชั่วโมงกันค่ะ พอเราปรับภาพมาดูที่ 4 ชั่วโมงนะคะ ภาพของ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็เป็นภาพของการที่ราคาปรับตัวขึ้นมาเป็นเทรนด์นั่นแหละนะคะ ที่ราคาปรับขึ้นมายืนได้เกิดการพักตัวไม่หลุด EMA support ใช่ไหมแล้วดันราคาขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเห็นจากใน day ก็ใน4ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นว่าชุดนี้ราคาเกิดการพักตัว เห็นไหมคะ มีก้อนของการพักตัว ถ้าราคาจะดันตัวขึ้นไปต่อนะคะ ตรงนี้ก็ควรที่จะต้องพักตัวพอๆกันนะคะ พักตัวพอๆกัน พักเป็นรูปแบบอะไรก็ได้นะคะ แต่ให้มันพักตัวพอๆกัน โดยที่จากภาพตรงนี้เราจะเห็นว่า EMA นะคะ 4 ชั่วโมงยังคง support ด้วยนะคะ support แบบทิ้งห่างเลยเนาะแล้วก็ราคาสามารถขึ้นยืนทำลายแนวต้านแนวนี้ได้นะคะทำให้มองว่าชุดนี้อาจจะกลายเป็นแนวรับได้ด้วยนะคะ ทีนี้เรา drop ไปดูที่ 1 ชั่วโมงกันค่ะ จากภาพปัจจุบันตอนนี้ 1 ชั่วโมงเราจะเห็นว่าการดันราคาขึ้นมาของสวิงนี้นะคะ ของสวิงนี้ปึ๊บนี่เห็นไหมคะ ตอนขึ้นมาเนี่ยเขามีการขึ้นและพักและขึ้นและพักแถวๆนี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าราคาจะขึ้นต่อเลยนะคะ ถ้าสวิงนี้ยังไม่จบเนี่ยเขาก็ควรจะพักแบบนี้นะคะ แล้วดันราคาขึ้นต่อทันที โดยที่เราจะเห็นว่าในขอกลับไป4ชั่วโมงแป๊บหนึ่งเนาะ4ชั่วโมงนะคะ มันจะมีชุดต้านนะคะ ที่ตอนนี้ราคาติดอยู่ ให้เป็นสีส้มนะคะ โอเค ต้านนี้นะ ถ้าราคาจะขึ้นต่อ เขาจะต้องเบรก2ต้านนี้ขึ้นไปให้ได้นะ โดยที่1ชั่วโมงเนี่ยจะต้องพักตัวเอาสีฟ้าออกก่อนนะคะ ถ้าสวิงนี้ยังจะไปต่ออยู่แบบนี้นะคะ ควรที่จะพักตัวชุดนี้แล้วดันราคาขึ้นเลย อันนี้คือภาพที่1นะคะที่จะเกิดขึ้น ภาพที่2ก็คือนะคะ เราจะเห็นว่าตอนนี้ใน time frame เล็กๆลงมากว่า1ชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่30นาที15นาทีเห็นไหมคะ เราจะเห็นว่ามีการตัดลงมาของราคากับ EMA เรียบร้อยแล้ว มันบ่งบอกได้ว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะเกิดการ sideway นะคะ sideway แบบไหน sideway ชุดนี้ก็คือเท่ากับว่าการเดินทางชุดนี้นะคะ อาจจะจบของการเดินทางขึ้นของเขาตรงนี้ที่บริเวณ area นี้ แล้วเกิดการ sideway ที่กรอบตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่ราคาตอนนี้กำลังปรับตัวอยู่นะ เห็นไหมคะ ปรับอยู่แถวบริเวณนี้นะ ถ้าเขาปรับตัวขึ้นมา แล้วไม่สามารถผ่านต้านหรือผ่าน high เดิมตรงนี้ได้นะคะ มีโอกาสที่จะ sideway ซึ่งจะเป็นการ sideway ที่ขนาดพอๆกับวงกลมสีฟ้าด้านล่างตีเอาไว้แบบนี้นะคะคำว่าพอๆกันไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะคะ ให้ดูแล้วเป็นแบบกลุ่มก้อนเดียวกันนะคะ เป็นพวกเดียวกันอยู่ ซึ่งการพักตัวชุดนี้นะคะ ก็มองว่าใน1ชั่วโมงเนี่ยมีแนวรับนะอยู่ที่บริเวณตรงนี้1ก้อนก่อนนะคะ แนวรับ1ชั่วโมง แนวรับ demand zone ของ 1 ชั่วโมงบริเวณนี้นะคะ แล้วก็มีตัวเส้นสีฟ้าๆน้ำเงินเนี่ยก็คือเป็นแนว throwback นะคะของ 4 ชั่วโมงรับอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นนะคะ ชุดนี้ไม่สามารถดันราคาขึ้นผ่าน high นี้ได้เลย ก็อาจจะกลายเป็นชุดของการพักตัวนะคะ ที่พอๆกันกับสีฟ้าด้านล่างอาจจะเป็นพักตัวแบบนี้นะคะ พอๆกันกับสีฟ้าด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ยังเป็นมุมมองของการที่เรายังคงมองว่า buy กลับขึ้นไปได้อยู่นะโอเค ชุดนี้นะคะเป็นภาพที่ 2 ภาพแรกคือดันตัวขึ้นจากตรงนี้เลย พักเล็กๆ พอๆกันกับชุดด้านล่างนะคะ พักเล็กๆ พอๆกันกับชุดนี้ ชุดไหนเดี๋ยวชี้ก่อนอ่ะชุดนี้นะคะ ถ้ายังพักพอๆกันอยู่ พักพอๆกันดันขึ้นเลยนะคะ ไปต่อได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าพักขึ้นมาไม่ผ่านให้นะคะ ชุดนี้จะลงมาพักตัวพอๆกันกับสีฟ้าด้านล่างตรงนี้ได้นะคะ แล้วค่อยดันราคาขึ้นต่อ โดยที่เวลาที่เราจะ buy อะค่ะ จากภาพนี้เนาะ ถ้าเป็นภาพที่2ตรงนี้นะคะ เส้นสีชมพูละกันนะคะ ภาพนี้ถ้าเป็นภาพเส้นสีชมพูนะคะ ชุดนี้1ชั่วโมงเนี่ย EMA จะเกิดการกดตัดนะคะ เกิดการกดตัดแบบนี้ เราจะต้องควรที่จะต้องรอให้ราคาทั้งหมดกลับขึ้นยืนเหนือ EMA อีกครั้งนึงก่อนนะ เราถึงจะ follow buy ภาพนี้ขึ้นไปได้นะคะวาด EMA ใหม่จึ๊บชุดนี้มันจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ค่อยมากดตัดแบบนี้นะคะ จะทำให้4ชั่วโมง support 1ชั่วโมง support แล้วเราค่อย follow buy ขึ้นไปตามภาพแบบนี้ได้นะคะ ส่วนภาพที่3ที่จะเกิดขึ้นขอไปที่4ชั่วโมงเลยนะคะ ไปที่4ชั่วโมง ภาพที่3ที่จะเกิดขึ้นก็คือนะคะ4ชั่วโมงทั้งหมดปึ๊บโอเค ราคานะคะมองว่าเป็น sideway อยู่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวก่อนที่อันนี้เรามาดูกันนะคะ ถ้าราคาไม่สามารถผ่านต้านตัวสีเหลืองเส้นแรกขึ้นไปได้นะคะ ผ่านไม่ได้ แล้วราคาเกิดการพักตัวที่ชึบนี่ เกิดการพักตัวที่อย่างนี้ใหญ่ขึ้นเห็นไหมคะ ราคาดูเส้นเกิดการพักตัวที่ใหญ่ขึ้น ก็มีโอกาสเช่นกันที่ราคาอาจจะปรับตัวลงมานะคะ มาที่แนวต้านด้านล่าง2ต้านตรงนี้ได้ แล้วถึงจะปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองเพราะฉะนั้นภาพที่3นะคะ ก็เลยมองว่าจากการดันราคาขึ้นชุดนี้ใช่ไหม พักแถวๆนี้ขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าราคาไม่สามารถผ่านต้านนี้ได้ อาจจะเกิดการ sideway ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วลงมาใช้แนวรับด้านล่าง ก็จะกลายเป็นภาพของการพักตัวใหญ่ๆของเส้นปะนะคะ โดยที่มีแนวรับนะคะที่1อยู่ตรงนี้ไปสีน้ำเงินโอเค ต้านที่2รับที่2นะคะ ก็คือเป็นบริเวณ area แถวๆนี้นะคะโดย ที่ทั้งหมดนะคะก็จริงๆก็ควรจะเป็นรับแรกเนาะ EMA S4 จะได้ support แล้วดันขึ้นง่ายๆอยู่นะคะ ประมาณนี้ละกันนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่3ถ้าเกิดว่าผ่านไม่ได้แล้วพักตัวใหญ่นะคะ เราค่อยมองภาพนี้ แต่ณปัจจุบันตอนนี้นะคะ เราจะโฟกัสที่2ภาพนี้ก่อนด้านซ้าย พักตัวเล็กๆไปต่อไปเลยนะคะ กับพักตัว แตกต่างกับเพื่อน แตกต่างกับชุด เคลื่อนที่ที่ขึ้นมาทั้งหมดตรงเส้นสีดำตรงนี้นะคะ ก็ค่อยมามองเป็นภาพนี้อีกทีหนึ่งนั่นเองอ่ะสรุปภาพนะคะวันนี้ประมาณไม่คร่าวๆแหละภาพเป็นประมาณนี้ มุมมองโดยรวมมองว่าราคามีโอกาสที่จะดันตัวขึ้นต่อได้นั่นเองนะคะ โดยที่แอบมีเป้าหมายของเราไว้เหมือนกันเนาะ เป้าหมายของเรานะ เรามองว่า มีโอกาสนะคะที่ราคา นะอยากจะให้ขึ้นมาถึงบริเวณ area นี้นี่ ปึ๊บ ชุดนี้เป็นเอฟเฟกต์นะคะarea นี้นะคะ แถวๆ 2,510 เนี่ย โอเคนะคะที่มองเอาไว้ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะที่ราคาอยากให้ดันขึ้นมาถึงนะคะกับ จบนะคะสรุปแล้วกันสรุปแผนก็คือ ภาพ4ชั่วโมงทั้งหมดทั้งมวลภาพทั้งหมดนะคะยังคงมองว่าราคามีโอกาสดันตัวขึ้นต่อได้1ชั่วโมงถ้ายังพักตัวเล็กๆแล้วดันขึ้นเลยก็ไปเลยจ้านะคะขึ้นไปเลยนะคะกับ2ถ้าดันตัวแล้วไม่สามารถผ่านไอตัวเส้นสีเหลืองได้2เส้นนะคะอาจจะพักตัวใหญ่ขึ้นแต่การพักใหญ่ก็ให้พอๆกับสีฟ้าด้านล่างแล้วก็ดันตัวขึ้นต่อนั่นเองส่วนภาพขวานี่เอาไว้สุดท้ายก่อนนะคะเพราะว่าภาพโดยรวมยังคงมองว่าราคายังคงดันตัวขึ้นต่อได้นั่นเองอ่ะภาพขวาก็คือถ้าพักใหญ่ๆมากๆก็อาจจะปรับตัวลงมา แถวๆนี้นะคะแล้วค่อยปรับขึ้นอีกทีก็ได้3ภาพเลยวันนี้แบบละเอียดนะคะยังไงก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะคะกับมุมมองในรูปแบบของเพจสี่สหายของเราชื่นชอบก็กดติดตามไปเรียกเพื่อนมากดติดตามด้วยกันด้วยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสวัสดีค่ะ